สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับสำหรับการรายงานและคาดการณ์สถานการณ์ฝุ่นละอองขนาดเล็กนะครับ มาดูกันที่พื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลก่อนเลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลเนี่ยสถานการณ์ในภาพรวมเนี่ยถือว่าอยู่ในเกณฑ์อยู่ในระดับปานกลางนะครับในหลาย ๆ พื้นที่ของกรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะครับ แต่ว่าก็ยังมีบางพื้นที่นะครับที่ตอนนี้นะครับเป็นสีส้มนะครับของกรุงเทพมหานครและปริมณฑลหรือว่าอยู่ในระดับที่เริ่มมีผลกระทบต่อสุขภาพครับ สำหรับพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับสถานการณ์ในภาพรวมเนี่ยถือว่ายังคงอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานนะครับ เช่นเดียวกันกับพื้นที่ภาคเหนือนะครับที่ในภาพรวมเนี่ยถือว่าอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานนะครับสำหรับภาคกลางนะครับ ก็ส่วนใหญ่นะครับก็คือยังคงอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานเช่นเดียวกันนะครับ มีเพียงแค่จังหวัดอุทัยธานีนะครับที่ตอนนี้ เป็นสีส้มนะครับหรือว่าเริ่มมีผลกระทบต่อสุขภาพครับ การคาดการณ์สถานการณ์ล่วงหน้า เจ็ด วันเนี่ย สำหรับพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะครับ เรายังคงต้องเฝ้าระวังนะครับอย่างใกล้ชิดในวันพรุ่งนี้นะครับที่สถานการณ์เนี่ยอาจจะมีการขยับปรับสูงขึ้นได้นะครับในพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลสำหรับภาคอื่นๆนะครับภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับอาจจะขยับสูงขึ้นเล็กน้อยนะครับแต่ในภาพรวมเนี่ยมีแนวโน้มว่าจะยังคงอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานนะครับเช่นเดียวกันกับภาคเหนือนะครับที่แนวโน้มล่วงหน้าเนี่ยอยากจะยังคงอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานครับ ทุกท่านนะครับก่อนออกจากบ้านสามารถตรวจสอบคุณภาพอากาศได้นะครับผ่านแอปพลิเคชัน Air for Thai หรือว่าเว็บไซต์ Air for Thai นะครับแล้วก็สามารถติดตามข้อมูลข่าวสารนะครับได้ผ่านแฟนเพจ Facebook ศูนย์สื่อสารการแก้ไขปัญหามลพิษทางอากาศหรือแฟนเพจ Facebook กรมควบคุมมลพิษแล้วกลับมาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ